สวัสดีค่ะ มีข่าวเรื่องจุดไฟป่ามานำเสนอ ไฟป่าเขาพลองปะทุอีกครั้งเป็นวันที่ 2 จากฝีมือหนุ่มคนเดียว หวั่นลามไหม้โกดังเก็บของเก่าสั่งรถดับเพลิงสแตนบาย ทำแนวกันไฟประสานเฮลิคอปเตอร์ช่วย วันที่ 29 มกราคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กรณีที่เจ้าหน้าที่จับกุมนายสราวุธหรือดูดอายุ 40 ปี มือเผาป่าที่บริเวณเขาพลองตำบลเขาพระอำเภอเมืองชัยนาทสร้างความเสียหายกว่า 100 ไร่ ไฟเริ่มโหมไหม้ตั้งแต่ค่ำวันที่ 27 มกราคม 2568 ที่ผ่านมา จนเมื่อช่วงเย็นวานนี้เพลิงสงบลงไป แต่ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ช่วงค่ำวานนี้ไฟป่าเกิดปะทุโหมไหม้อีกครั้งเป็นวงกว้าง เนื่องจากไฟที่ดับค่อนข้างยากสูงชันรถดับเพลิงฉีดไปไม่ถึง ท่อนไม้ยังดับไม่สนิทพอเจอลมแรงไฟจึงลุกลามอย่างรวดเร็ว ลามมายังหน่วยงานราชการและบ้านเรือนประชาชน เจ้าหน้าที่ต้องทำแนวกันไฟและเฝ้าระวังตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา รวมไฟไหม้เขาพลองวันนี้เป็นวันที่ 2 ต่อเนื่องนั้น ล่าสุดเวลา 9 นาฬิกาวันนี้ไฟยังคงลุกลามมาอย่างต่อเนื่องไม่มีท่าทีว่าจะดับหรืออ่อนแรงลง นายชัยนิรุตมลิวัน ผอ.ทส.จังหวัดชัยนาทนางสาวกมลชยา ประเสริฐศิลป์ในอำเภอเมืองชัยนาทนางใจย้อยเฉียดขำนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาท่าพระ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่โกดังรับซื้อของเก่า เพื่อสั่งการให้รถดับเพลิงของเทศบาลต่างๆสแตนบายคอยทำแนวกันไฟและดับไฟหากแนวไฟเริ่มลงต่ำ เพราะอาจจะเกิดความเสียหายอย่างหนัก เนื่องจากทางโกดังมีแต่สิ่งของที่เป็นเชื้อเพลิงอย่างพลาสติกกระดาษถังแก๊สเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี รถดับเพลิงมาเฝ้าระวังตามจุดเสี่ยงต่างๆอย่างใกล้ชิด ขณะนี้ไฟอยู่ในพื้นที่สูงชันแนวไฟขึ้นด้านบนไปเรื่อยๆยากต่อการขึ้นไปดับไฟรถดับเพลิงฉีดน้ำไปไม่ถึง ประกอบกับเป็นหน้าผาสูงชันต้องปักหลักรอและประเมินสถานการณ์รายชั่วโมง ป้องกันลูกไฟที่หล่นมาและหากแนวไฟลงมาด้านล่างก็พร้อมที่จะเข้าไปดับไฟในทันที นายชัยนิรุตมลิวัน ผอ.ทส.จังหวัดชัยนาทกล่าวว่า ประสานเฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บินดับไฟป่าบนเขาพลองอย่างแม่นยำในช่วงสายของวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อทำการดับไฟป่าที่กำลังลุกลามอย่างต่อเนื่อง ส่วนภาคพื้นดินประสานทางปภ.เขต 16 และปภ.ชัยนาทเข้าตรวจสอบและดำเนินการดับไฟในส่วนที่สามารถเดินเท้าได้ถึง ด้านนางแก้วการจีนอ่ำพนักงานโกดังเก็บของเก่ากล่าวว่า ตอนตี 4ของวันนี้ ได้ยินเสียงไฟเปรี้ยๆเสียงไม้ลั่นก็รีบวิ่งมาดูพบแนวไฟเป็นวงกว้าง เริ่มมาล้อมรอบโกดังเก็บของเก่าทำเอานอนต่อกันไม่ได้ กังวลว่าไฟจะไม่โกดังกลัวเป็นอันตรายจึงไม่มีใครหลับต่อ อยากฝากบอกถึงไอ้ดูดะมือเผาป่าสุดเพี้ยนว่า ทำไมต้องทำคนอื่นเดือดร้อนเพราะคนเพียงแค่คนเดียวต้องมาเจอทั้งควันทั้งฝุ่น และเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายจากไฟที่ลุกลามต่อเนื่องอีกด้วย ช่วยกันเฝ้าระวังนะคะช่วงนี้ไปป่าเยอะมากส่งผลต่อสภาพอากาศด้วย ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ